ที่แท้คือคนนี้นางเอกดังที่เต๋อ ฉันทวิชช์ลั่นชมสวยมากกลางไอจี ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าใหม่ดาวิกาเป็นซุปตาร์นางเอกที่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็สวยเป๊ะปังไปหมด จนมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศ ติดตามและชื่นชอบเธออย่างมาก ล่าสุดเธอได้ร่วมงานสำคัญสวมชุดราตรีสีขาวสวยสง่า ชุดและ เครื่องหัวประดับด้วยเพชรและเลื่อมสวยสง่าจนละลายตาไม่ได้ โดยเธอโพสต์เผยโฉมความอลังการของชุดนี้ให้ชมกันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ภายในบ้านเรียกสายตาผู้คนและเรียกเสียงแฟลชได้รัวๆในโลกออนไลน์คนบันเทิงและแฟนคลับก็ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมรัวๆ แม้กระทั่งหวานใจเต๋อ ฉันทวิชช์ยังบอกว่าสวยมาก